ในการเล่นเกม Monster Hunter Wilds กับผมในอังเอ็มแคทต้องขอบอกได้เลยว่าดาบคู่เนี่ยเป็นอาวุธที่เรียกว่าเป็น pain point ของผมเลยก็ว่าได้นะ ตัวเลข damage ที่ดูเบาบางและจืดจางระยะการโจมตีที่สั้นจนแทบจะจูบกับมอนสเตอร์ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่จับอาวุธชนิดนี้ในตอนแรกๆเนี่ยก็อาจจะรู้สึกแบบเดียวกับผมอยู่ก็เป็นได้นะครับผม ซึ่งมันเลยทำให้ผมได้ลอง test สกิลหา build ที่จะช่วยให้ในตอนที่เราจับอาวุธชนิดนี้ได้อย่างสบายใจขึ้น ซึ่งจากเท่าที่ลอง test มานะครับก็เลยได้เป็น2 build นี้ที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปใช้ดูกันครับว่าเหมาะกับเพื่อนๆหรือเปล่า เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม สำหรับ build แรกนะครับอาวุธก็จะเป็น Tricaser นะครับหรือว่าอาวุธอาเทียนของดาบคู่นั่นเอง ส่วนหัวนะครับก็จะเป็น Numinous Crown Beta นะครับอันนี้จะเป็นของเซตโซเชียนะ ส่วนตัวนะครับจะเป็น Gormel Alpha นะครับแล้วก็ส่วนแขนจะเป็น Guardian Arcwell Vembraced Beta นะครับส่วนเอวก็จะเป็น Gorcoil Beta แล้วก็ส่วนขาจะเป็น Mitsuzune Glaive Beta นะครับผมส่วนเครื่องประดับนะครับผมจะใส่เป็น Chain Charm ที่ได้สกิล Burst นะครับผม มาดูในส่วนของสกิลกันบ้างนะครับ สกิลเนี่ยเราก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ จะมี Critical Boost นะครับธาตุของอาวุธที่เพื่อนๆใช้งานอยู่นะครับ ผมใช้เป็นธาตุมังกร ผมก็เลยใช้เป็น Dragon Attack นะครับ แล้วก็จะมี Laser Charm นะครับ Handicraft Weakness Exploit Burst แล้วก็ Constitution Antivirus Evade Window Coalescence Agitator แล้วก็ Recovery Speed นะครับ ผมก็จะใส่เป็น Decoration Skill ประมาณนี้นะครับผมซึ่งจุดเด่นของ build นี้จะเน้นผสมผสานการโจมตีระหว่าง Raw Damage และธาตุในการโจมตีศัตรูครับจากเท่าที่ลองใช้ดูเนี่ย ถ้าเราเอาไปใช้โจมตีกับมอนสเตอร์ที่มีธาตุแพ้ทางกับอาวุธที่เราใช้งานอยู่ damage ใช้ได้เลยนะ ซึ่งอัตราการติด critical ของ build นี้เนี่ยจะอยู่ที่สกิล Weakness Exploit แล้วก็สกิล Antivirus นะครับ เมื่อเราแก้ไข status Frenzy ของชุดเซตกอมากาล่าได้ครับ ถ้าเกิดเงื่อนไขตรงทุกอย่างเนี่ยเราจะได้อัตราการติด critical อยู่ที่ประมาณ 75%ซึ่งค่อนข้างที่จะหวังผลได้กับ damage ที่ถูกเพิ่มด้วยสกิล Critical Boost ได้พอสมควรนะ นอกจากนั้นนะครับยังมีการเพิ่มพลังโจมตีทั้งการโจมตีปกติและการโจมตีธาตุจากสกิล Burst รวมไปถึงสกิล Coalescence ที่เอาไว้ combo กับการแก้สถานะ Frenzy จากชุดเซตกอมากาล่าเพิ่มพลังโจมตีธาตุได้อีกครับ มันเลยเหมาะที่จะเอาไว้ใช้สู้กับมอนสเตอร์ที่แพ้ธาตุอาวุธที่เราใช้อยู่นะ แล้วก็ build นี้นะครับยังมีสกิล Constitution Level 4 ที่จะช่วยให้ประหยัด stamina ในตอนที่ dash หลบได้ในระดับหนึ่งครับผม แต่ก็มีข้อเสียด้วยนะครับ ถ้าเอาไปสู้กับมอนสเตอร์ที่ธาตุแพ้ทางอ่ะมันก็แรงใช้ได้ครับ แต่มอนสเตอร์ที่เป็นตัวหลักๆ ที่เป็นเป้าหมายในการฟาร์มชิ้นส่วนอาเทียนส่วนใหญ่เนี่ยชิ้นส่วนที่มันแพ้ธาตุเนี่ยมันน้อยมากๆ การที่จะใช้เซตนี้เพื่อที่จะรีด damage ได้เนี่ยอาจจะต้องโฟกัสไปที่จุดที่มอนสเตอร์ตัวนั้นแพ้ธาตุเป็นหลักครับ นอกจากนั้นนะครับมันยังไม่มีสกิล Marathon Runner ที่จะช่วยลด stamina ในตอนที่เราเปิด Demon Mode นะครับเวลาเล่นเนี่ยอาจจะต้องเหลือบตาไปดู stamina บ่อยๆหน่อยนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว stamina หมดหลบการโจมตีของมอนสเตอร์ไม่ได้ไม่รู้นะ สำหรับ build ต่อไปนะครับอาวุธก็จะเป็นเจ้า Tricaser เหมือนเดิมนะครับผมหรือว่าเจ้าอาวุธอาเทียนนั่นเอง ส่วนหัวนะครับก็จะเป็น Numinous Crown Beta นะครับแล้วก็ส่วนอกเนี่ยก็จะเป็น Numinous Shroud Beta นะครับอันนี้ของเซตโซเชียนะ ส่วนแขนก็จะเป็น Guardian Arcwell Vembraced Beta นะครับส่วนเอวก็จะเป็น Gorcoil Beta นะครับแล้วก็ส่วนขาก็จะเป็น Gorcoil Beta ส่วนเครื่องประดับนะครับก็จะใช้เป็น Challenger Charm นะครับ อันนี้เนี่ยเพื่อเอาสกิล Agitator นะ ส่วนสกิลของ build นี้นะครับ ผมจะใส่เป็น Critical Boost 5 Razor Sharp 3 Handicraft 1 Weakness Exploit 5 Agitator 5 Constitution 3 Marathon Runner 3 Antivirus 3 Evade Window 2 Burst 1 Recovery Speed 1 แล้วก็ Flinch Free 1 ประมาณนี้ครับ โดย build นี้จะเน้นการโจมตีด้วย raw damage และเน้นไปที่การโจมตีติด Critical เป็นหลักนะครับ ด้วยการที่ใช้สกิล Agitator Weakness Exploit แล้วก็ Antivirus Combo ก็จะดันค่า Critical ได้ราวๆ 90%จากสกิลของชุดป้องกันเพียงอย่างเดียวครับผม และยังเพิ่มค่าพลังโจมตีจากสกิล Agitator แล้วก็สกิล Burst ที่ห้อยมาด้วยเล็กน้อยนะครับ เพื่อเอาไป boost damage ของสกิล Critical Boost ที่ใส่มาเต็ม max 5 level ครับ จะใช้กับอาวุธอาเทียนที่เป็นการใส่สถานะผิดปกติก็ได้ หรือจะเอาไปใช้กับอาวุธธาตุก็ได้ครับ ค่อนข้างยืดหยุ่นพอสมควรนะสำหรับ build นี้ และ build นี้นะครับจะมีสกิล Marathon Runner แล้วก็ Constitution เพื่อช่วยให้เพื่อนๆบริหาร stamina ในการเล่นได้ง่ายขึ้นด้วยครับ ส่วนสกิล Evade Window ที่จะช่วยเพิ่ม iframe ให้เล็กน้อยเมื่อเพื่อนๆกลิ้งหลบหรือ dash หลบนะครับ หรือว่าใครจะเปลี่ยนช่องสกิล Evade Window เป็นสกิล Counter Strike เพื่อช่วย boost damage ในการโจมตีก็ทำได้เช่นกันนะ รวมๆแล้วนะครับ build นี้จะค่อนข้างเล่นง่ายและยืดหยุ่นกว่า build แรกที่ผมแนะนำไปครับ สามารถเอาไปใช้ได้กับศัตรูทุกรูปแบบ แต่ถ้าเกิดเจอศัตรูที่ธาตุแพ้ทางเนี่ยผมค่อนข้างเชียร์ build แรกอยู่พอสมควรนะครับ damage มันต่างกันในระดับหนึ่งเลยนะ ต้องบอกว่า2 build นี้ที่ผมแนะนำเพื่อนๆไปนะครับอาจจะไม่ใช่ build ที่ดีที่สุดนะ แต่เป็น build ที่ผมคิดว่ามันลงตัวในรูปแบบการเล่นของผมนะครับจากเท่าที่ลองเล่นลอง test ดู2 build นี้น่าจะโอเคที่สุดสำหรับผมแล้ว เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆเนี่ยได้เอาไปลองใช้ดูครับเผื่อจะโอเคสำหรับเพื่อนๆบ้างนะ ส่วนใครมีสกิลไหนแนะนำบิวไหนเด็ดๆลองพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการเล่นดาบคู่กันนะหากในคลิปนี้เนี่ยมีข้อผิดพลาดประการใดกับผมนายอังเอมาแคทขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมและหากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย